ทำไมถึงมีปัญหาเนาะสองหลักกับสองหลักเนี่ย เอาละวันนี้เราจะเรียนเรื่องแบบรูปเรขาคณิตและความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆเอาละ สมมุติโจทย์บอกว่ารูปที่25ของแบบรูปที่กำหนดให้คือข้อใดไปดูรูปกัน พร้อมยัง แนวคิดที่หนึ่ง เนี่ย รูปที่25คือรูปอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็มาซ้ำอีกใช่ไหมคะ13 14 15อ้าวรูปที่25คือรูปไหน ใครว่ารูปสามเหลี่ยม น้องคิดยังไงอ่ะบอกให้เล่าให้คุณครูฟังหน่อยน้องคิดยังไงคะ คิดยังไงคะใครว่าสามเหลี่ยมนะยกมือเมื่อสักครู่นี้อ้าวน้องกุ๊กกิ๊บน้องคิดยังไงคะ
ก็ถ้ามันมีสามรูปก็จบมาแล้ว แล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่
อ๋อมันก็จะซ้ำๆกันใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โจนไปเรื่อยๆนับจนถึง25ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และใครอีกคะตอบสามเหลี่ยมใครอีก อ่ะเอาคนเก่งวันนี้ดีกว่าน้องคิดยังไงคะน้อง
นับไปเรื่อยๆครับ
นับไปเรื่อยๆผมก็นับแล้วครับเพราะมันก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละครับ ต่อให้100ผมก็จะนับจนหน้ามืดแล้วครับแบบนั้นใช่ป่ะ เอาบางทีเขาจะถามนะรูปที่120เนี่ยรูปไหน เอาละสิทีนี้นับกัน ผมใช้เวลานับ3 วันครับถ้า120อ่ะ เอาใครอีกคะ ใครอีก หัวหน้าใช้วิธีไหนคะทำไงคะ
นับไปเรื่อยๆครับ
อ๋อนับไปเรื่อยๆเหมือนกันเอาละ คุณครูมีวิธี ใครอยากทราบ ถ้า25เนี่ยยังเป็นตัวเลขที่น้อยนะยังน้อยอยู่ น้อยนะ เฉลยก่อนดีไหม เฉลยก่อนดีกว่า อ่ะ ไปดูเลยรูปที่25ก็คือรูปสามเหลี่ยมถูกต้องใครตอบสามเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้ ยกมือ เห็นเพื่อนยกก็ยกมั่งครับเหรอปรบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมาก รูปที่25 เมื่อสักครู่นี้แบบรูปนี้จะมีเท่าไหร่คะซ้ำกัน จริงๆแล้วมันมีแค่กี่รูปคะ3รูปนักเรียนเอา25ตั้ง เดี๋ยวพี่ช่างกล้องช่วยโพสต์ที่บนกระดานด้วยค่ะและเอาอะไรไปหารคะ3ไปหารอ้าวไหนใครมาหารให้คุณครูดูหน่อย อ่ะหัวหน้าบอกผมทำได้ ถ้าเขาถามว่ารูปที่25คือรูปอะไรรูป เอา25ตั้ง และแบบรูปเมื่อสักครู่นี้มันจริงๆแล้วมันมีแค่กี่รูปคะ3รูปเท่านั้นเดี๋ยวมันก็ซ้ำกันอีกเดี๋ยวมันก็ซ้ำกันอีกใช่ไหมคะ ลบกัน25ลบด้วย24เหลือเศษ1ดังนั้นก็คือรูปที่1ง่ายไหม ง่าย ถ้าบอกว่ารูปที่90นับจนมึนเลยนะ ไม่มึนเหรอไม่มึนก็ใช้ยาหม่องดมแหละอ้าว ไปดูใหม่ แนวคิดที่สอง เหมือนเมื่อสักครู่นี้แหละ บอกว่าแบบรูปที่กำหนดให้3รูปก็คือ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็หกเหลี่ยมใครว่าห้าเหลี่ยม ใคร ตัวเองดูยังไงเป็นห้าเหลี่ยมเนี่ย หกเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม ถ้าต้องการรูปที่เท่าใดหาได้จากนำ3ไปหารจำนวนอันดับที่ของรูปที่ต้องการนั้น โจทย์เมื่อสักครู่นี้บอกว่าต้องการลำดับที่25แต่จริงๆแล้วมันมี3รูปใช่ไหมก็เอา3ไปหารเหมือนสักครู่นี้แหละ ถ้าหารแล้วเหลือเศษ1คือรูปสามเหลี่ยมรูปที่1ถ้าหารแล้วเหลือเศษ2ก็คือรูปนี้ถ้าหารแล้ว ลงตัวก็คือรูปสุดท้าย เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเนี่ย จากโจทย์ต้องการรูปที่25เมื่อ25หารด้วย3ได้8เหลือเศษ1ดังนั้นรูปที่25ก็คือรูป สามเหลี่ยมนั่นเอง โอเค ฝึกคิดลองทำเลย หยิบสมุดขึ้นมาเอาหน้า เปิดหน้าใหม่เลยเขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้เก็บคะแนนอีกรอบหนึ่งพร้อมยัง เอาเขียนลงไปเลย เขียนโจทย์ด้วย เก็บคะแนน รูปที่24ของแบบรูปที่กำหนดให้คือรูปใดเอาเขียนโจทย์ลงไปก่อน แล้วก็เขียน วงกลมกับสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ขีดอย่างเงี้ย ขีดไว้ แล้วก็ตอบตอบ ตรงนี้ยังไม่ต้องเขียนรูปอะไรก็ได้ รูปที่24คือเท่านั้นอ้าว ลองทำดูสิ อันนี้มีแบบรูปซ้ำจริงๆแล้วมันมีแค่กี่รูปเองคะเนี่ย2รูป เพราะฉะนั้นเอาอะไรตั้งคะ เอา24เป็นตัวตั้งแล้วเอาอะไรไปหาร2เอา เฉลยไปแล้วต้มยำกุ้งยังโทรมาอีกก็มีนะคะคุณครูขาเด็กเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า พอบอกว่าฮัลโหลอยู่ที่ไหนคะ อ๋อ เดี๋ยวไปตอบ ตรงที่จุดๆนั้นยังไม่ต้องเขียนอะไร นักเรียนไปตอบว่ารูปที่24คือแล้วก็วาดรูปลงไป ใช่ไหมคะ ข้อนี้ใครอยากออกมาหารบ้างง่ายนะเนี่ย ใครเอ่ย ใครอยากออกมาหารอ่ะมาออกมาเลยค่ะ ต่อให้บอกว่ารูปที่ 1,235 ตอบได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ก็เอา 1,235 ตั้งหารด้วย อะไรคะ ก็มันมีแค่กี่รูปเนี่ย2ก็หารด้วย2นั่นเอง แต่เนี่ยคือโจทย์ง่ายมากเลยเนี่ย24ปรากฏว่า อันเนี้ยหารลงตัวแสดงว่าต้องเป็นรูปที่เท่าไหร่คะ สุดท้ายเก่งมากเลยค่ะ จะต้องเป็นรูป โอ้ ใครว่าวงกลมสีแดง <laughs> มีอยู่คนเดียวในประเทศไทยใครว่าสามเหลี่ยมสีเขียว โอ้เยี่ยมมาก ตอบยังคะเนี่ย ระบายสียัง
ครูค่ะกาฟิลถามว่าทำไมต้องเป็น
ค่ะ
สามเหลี่ยม
อ๋อ น้องฟังนะ น้องนับไปก็ได้สมมุตินะถ้าสมมุติ นี่โจทย์ง่ายๆนะเอา กาฟิลลองนับนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ไหม
7 8 9 10 11 12 13 5
เอาอะไร15
4
อะไรอะ
13
เอานับไป1 2 3 4 5
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
อะไร25นี่ไงใช่ป่ะ เข้าใจยังทีเนี้ย แต่ทีนี้โจทย์เนี่ยในสมมุติว่าในข้อสอบ NT เขาจะถามว่ารูปที่50ป่ะ นับเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยสมมุติ รูปที่100อย่างเงี้ยเหนื่อยไหม อย่าเลยอย่าเลย เอาหารดีกว่าอ้าวข้อนี้ตอบ รูปสามเหลี่ยม เอาขีดเส้นใต้ ใส่สีซะแค่สองสีเองหยิบสีขึ้นมาสีอะไรก็ได้ ระบายสีด้วยค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่ สองพร้อมยัง เดี๋ยวระบายทีหลังก็ได้มั้ง นะอ่ะ เอาละ ข้อที่สองรูปที่23ของแบบรูปที่กำหนดให้คือรูปใด เขียนสิคะ ใครจะมาหารข้อนี้ ผมมีคนเดียวในประเทศไทยเหรอ อ่ะน้องออกมาเลยเอาพี่ช้างดีกว่า พี่ช้างเอาออกมาสองคนนั่นแหละมาด้วยกัน พี่ช้างเป็นคนเขียนหนูเป็นคนดูว่าช้างทำถูกไหม นักเรียนสังเกตแบบรูปว่ามีแค่กี่รูปเองจริงๆแล้วมีแค่กี่รูปคะ สองรูปมันก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาจริงๆแล้วมีแค่สองรูปเพราะฉะนั้นก็สองก็เป็นตัวหาร อะไรเป็นตัวตั้ง23เป็นตัวตั้ง2เป็นตัวหารดูซิว่ามันจะเศษอะไร หรือว่าจะลงตัว ถ้าเศษหนึ่งก็คือ ลำดับที่รูปที่หนึ่ง ถ้า เศษศูนย์เป็นการหารที่ลงตัวก็คือรูปสุดท้าย เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้ว เศษเท่าไหร่คะ เศษเท่าไหร่คะลงตัวไหมเนี่ยลงตัวไหม ไม่ลงตัวเศษ หนึ่งเศษหนึ่งแสดงว่าก็ตรงกับรูปที่ หนึ่งคือสีอะไร รูปกี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมสีน้ำเงินนั่นเอง ถ้าไปเจอข้อสอบนะนักเรียนต้องจำให้ได้นะเขาไม่ได้ถามง่ายแบบนี้นะ บางที รู้สึกว่าปีโน้นน่ะ จะถามว่ารูปที่900เท่าไหร่เนี่ยแหละ จริง แต่ถ้านักเรียน นำตัวอย่างนี้ไปใช้ก็ ยากไหมทีเนี้ยไม่ยากจำได้แล้ววิธีคิดจำได้แล้ว เดี๋ยวข้อต่อไปใครที่ยังไม่เคยออกมากรุณาออกมาด้วย พร้อมข้อที่3หรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
เดี๋ยวไประบายสีทีหลังก็ได้ลูก เอาไปเลยนะ ต่อไปข้อต่อไปรูปที่35เอาละทีเนี้ย เริ่มมึนไหมทีเนี้ย ใครจะไปนั่งนับแล้วครับ นับไปนับมาตาลาย <laughs> ไม่รู้ถึงไหนเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเอาวิธีไหนดีกว่า วิธีหารดีกว่าอ้าวมีแท่ง ยาวที่สุดสูงที่สุดนี่ก็คือสีน้ำเงิน ต่ำลงมาหน่อย สีแดง แท่งที่ เล็กที่สุดก็คือ เขียว น้ำเงิน แดงเขียวน้ำเงินแดงเขียวซ้ำกันอีกแล้วแสดงว่ามีแค่กี่รูปคะเนี่ย3 รูปเอง เอาละทำอะไรกับ35เนี่ยใครจะออกมาแสดงวิธีทำ เอาพี่กุ๊บกิ๊บมั่งผู้หญิงมั่ง ผู้ชายครองแชมป์ไปหลายครั้งละ เอาอะไรตั้งคะพี่กุ๊บกิ๊บ35เป็นตัวตั้งเครื่องหมายหารยาวทำสวยๆ เอาอะไรหารคะ3 3 1เป็น3กระจายอะไรลงมา กระจาย5ลงมา อย่าลืมขีดเส้นใต้3จำนวนใดคูณกับ3ได้5 3 1เป็น3 3 2เป็น6ได้ไหม ไม่ได้3 1เป็น3 5 ลบ 3เหลือเศษ2เพราะฉะนั้นรูปที่เท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะรูปที่2ใครจะไปนั่งนับ รูปที่2ตรงกับสีอะไรเอ่ย สีแดง เข้าใจหรือยังคะเนี่ย ต่อให้เป็นถามเป็นพันๆก็ตอบได้ถามเป็นร้อยๆลำดับที่175ก็ได้ เอาละพอเข้าใจยังเนี่ยทีเนี้ย เข้าใจแล้ว งั้นเรา ไปสอบเลยดีไหมสอบง่ายๆด้วยนะเนี่ย เอาเตรียมสอบเลยค่ะเปิดหนังสือเปิดสมุดหน้าใหม่เลย จริงๆแล้วคุณครูเตรียมสไลด์มาเยอะนะเนี่ย ไปสอบดีกว่า เอาทดสอบหลังเรียนค่ะ ข้อที่1รูป